นำภาพบรรยากาศการแข่งขันเรือยาว สนามล้านพระใหญ่ บ้านหนองฮู ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ มาฝากเอฟซีเรือยาวทุกท่านครับ ประเภทเรือที่ใช้ทำการแข่งขันมีอยู่สองประเภทครับ ประเภทเรือหาปลา 5 ฝีพาย กับเรือขนาด 40 ฝีพาย โดยลำห้วยที่ท่านเห็นนี่คือลำห้วยทับทัน ซึ่งเป็นลำห้วยที่กั้นระหว่างอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ กับอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ และสะพานเชื่อมก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ กับอำเภอรัตนบุรีเช่นเดียวกัน ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงามของสนามแห่งนี้มาฝากเอฟซีเรือยาวทุกท่านครับ ซึ่งสนามแห่งนี้ฝีพายหลายคน นายท้ายหลายคนบอกว่าเป็นสนามที่เป็นสนามหินอีกสนามหนึ่ง เพราะรูปแบบของสนามเป็นโค้งตัวเอสนะครับ ซึ่งนายท้ายเอาท้ายค่อนข้างยาก นำภาพบรรยากาศมุมสูงมาฝากเอฟซีเรือยาวทุกท่านครับ ที่นี่ลานพระใหญ่ ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ